สวัสดีครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่เจดีย์ชเวดากอง แบบ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่เจดีย์ชเวดากองครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบนอก เห็นแต่หน้า โอ้เก็บไม่หมดนะ ใหญ่มากเลยครับ
วันพุธไม่ใช่เหรอครับเนี่ยส่งน้ำผ้าครับ เงิน
<laughs>
เชิดหน้ามาหน่อยเชิดหน้ามาหน่อย
คือแบบ
อุ้ย
บอกว่าถ่ายรูปนะอะไรอย่างเงี้ยเวลาเสร็จแล้วพี่ฝนจะมาเขียนแบบไม่ถ่ายละเมดถ่าย
ดีมาก
แล้วเมดก็บอกว่าพี่ฝนถ่ายไม่ได้
สู้เขา
ไม่ถ่าย
เธอต้องได้เธอต้องสมหวัง สู้เขา พระเปื่อยหมดแล้ว <laughs> ส่งน้ำจนพระเปื่อย
ตามอายุนะ
อะเหรอทำอยู่เหรอ
แต่หมายความว่าสมมติว่าถ้าคุณอยากบอกว่าเหนื่อยเนี่ยคุณจะนับเป็นขันละ10
หมุนตามกล้องนะจ๊ะ ทำท่าอื่นบ้างไม่ได้เหรอ <laughs> ทำท่าอื่นไม่ได้เหรอ <laughs> เก๊กหน่อย เออทำท่าหมุนหมุน เดินตามเรามานะ และในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณเมย์นะครับ ในการเล่าประวัติเจดีย์องค์นี้นะครับ นี่คือเจดีย์อะไรครับผม
นี่คือนะครับคนพม่าเขาเชื่อว่าที่นี่คือองค์ชเวดากององค์พี่นะครับผมซึ่งก็คือว่าเป็นองค์เจดีย์องค์แรกนะครับที่ตั้งใน วัด บริเวณชเวดากองแห่งนี้นะครับผมซึ่งเขาเชื่อกันว่าถ้าเราแบบอธิษฐานให้สมปรารถนาหรือมีความสำเร็จแล้วเนี่ยเราอะเจดีย์องค์พี่เราจะเห็นเจดีย์องค์พี่เนี่ยนะครับก็คือจะบังนะฮะองค์น้องได้อย่างชัดเจนซึ่งองค์น้องเนี่ยจะมีขนาดใหญ่นะครับมาก
จะอยู่ด้านหลัง องค์น้องก็คือองค์นี้นะครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะขยับให้ดู
ต้องเดินไปนะฮะต้องเดินไปอีกไกลเลยครับ
เห็นยอดไหมครับเนี่ยนะ
เห็นไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นยอดไหมข้างหลังนะจะอันนั้นจะเป็น
ซึ่งองค์น้องเนี่ยจะใหญ่กว่าองค์พี่หลายเท่าตัวมากนะฮะ
อันนี้ ฝั่งโน้นจะคือองค์น้อง
ใช่ใช่ครับ
กล้องในแค่นี้นะครับ
ครับ เนี่ยเวลาเรามาขออธิษฐานขอความสำเร็จหรือขอที่เนี่ยคือต้องมาขอที่องค์พี่นะครับผมเพื่อให้แบบว่าท่านสื่อไปยังน้องนั่นเอง
ใช่เห็นไหมครับเจดีย์ด้านหลังนะครับ คือองค์น้องนะครับ
แล้วเราก็ขยับมาตรงนี้แล้วเราขอพร
ถ้าบัง
อันนี้ต้องขอประมาณนี้เห็นไหมครับว่าสังเกตว่ามันจะเป็นการแบบ บังกันได้มิดเลยทั้งๆที่ว่าองค์พี่เนี่ยมีขนาดที่เล็กกว่าแบบองค์น้องอ่ะหลายเท่าตัวเลยนะฮะ
นี่ก็คือความมหัศจรรย์ของมหาเจดีย์ชเวดากองอีกหนึ่งอย่างนะครับผม ครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็เดินเลาะ บริเวณรอบเจดีย์มหาเจดีย์ชเวดากองครับซึ่งจะมีพระ มากมายนะครับซึ่งให้เราได้กราบไหว้ อย่างตรงนี้ก็มี พระ หลายรูปนะครับ ที่ให้เรากราบไหว้ แทบจะรวมศิลปะของพม่าก็มีความสวยงาม มากแปลกตา สำหรับคนไหนที่อยากจะมาท่องเที่ยวนะครับ ก็มาได้เลยครับที่ย่างกุ้งนะครับเจดีย์มหาชเวดากองตรงนี้นะครับ สวยงาม ต้องมาตอนเย็นๆนะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามมาก เป็นบรรยากาศที่แปลกตาที่ เราจะไม่เห็นในเมืองไทยนะครับ สุดยอด สวยจริงๆ นี่นะครับก็คือเจดีย์องค์ นี่ ครับก็จบลงมาแล้วนะครับสำหรับทริปเที่ยวย่างกุ้งนะครับ3 คืน 4 วันนะครับ ประทับใจมากครับแล้วเราก็จบท้ายกันที่เจดีย์ชเวดากองนะครับที่ย่างกุ้งครับสวยงามมากเลยนะครับผมสำหรับคนไหนนะครับที่สนใจจะไปเที่ยวพม่านะครับก็ สามารถเดินทางไปได้โดยสะดวกนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่สูงนะครับกับประสบการณ์เดินทางต่างประเทศนะครับพม่าก็เป็นอีกหนึ่งประเทศนะครับที่ ผมแนะนำนะครับว่าสมควรไปเยือนอย่างยิ่งนะครับ สนุกแล้วก็พื้นที่สวยงามนะครับ ดูบรรยากาศเจดีย์นะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบอกว่าเจดีย์ชเวดากองสวยมากเลยนะครับขอให้อยู่จนถึงยามค่ำคืนเลยครับจะสวยมากเวลาเขาเปิดไฟ